10 สถานที่ท่องเที่ยวของไทย ซึ่งโดนใจชาวต่างชาติโดยตรง ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีธรรมชาติที่สวยงาม และมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ประเทศไทยถือเป็นประเทศในลำดับต้นๆ ที่ชาวต่างชาติเลือกที่จะมาท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยหลายแห่งที่ติดอันดับโลก รวมถึงอาหารไทยที่ชาวต่างชาติต่างยกนิ้วให้ เรามาดูกันว่า 10 สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทย มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกัน มีทั้งแบบธรรมชาติที่สวยงาม รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมตัวของชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว ไปชมกันเลยดีกว่าครับ 1. วัดพระแก้ว วัดพระแก้วน่าจะเป็นสถานที่ของนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุด เพราะถือว่าเป็นที่ควรค่าแก่การมาดูประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม นอกจากนี้ด้านในยังมีพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ที่ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประชาชนคนไทยมาอย่างยาวนาน นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นที่สำหรับประกอบพระราชกุศลต่างๆ ของพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ พิธีการต่างๆของพระบรมมหาราชวัง 2. ถนนข้าวสาร เป็นถนนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นร้านงานแฮนด์เมดเสื้อผ้าและสร้อยต่างๆ ร้านอาหารของกิน บาร์ ผับต่างๆ รวมถึงเกสต์เฮาส์สำหรับพักมากมาย เว็บไซต์ระดับโลกอย่างโทโรเปีย ได้จัดให้ถนนข้าวสารเป็นถนนชื่อดังอันดับ 5 ของโลก เป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากที่สุด 3. ซอยคาวบอย อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีที่อยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร แม้จะเป็นแค่ซอยเล็กๆ แต่มีบาร์มากกว่า 40 กว่าบาร์ ส่วนใหญ่จะเป็นบาร์อาโกโก้ที่เน้นให้บริการชาวต่างชาติ หรือจะนั่งอยู่ด้านนอกของร้านสไตล์กินลมชมวิว ก็มีให้เลือกอยู่หลายร้านเช่นกัน 4. จตุจักร ตลาดนัดจตุจักรคือหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ โดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่น เป็นแหล่งช้อปปิ้งของชาวต่างชาติ มีหลากหลายโซนพื้นที่กว้างขวาง อีกทั้งสินค้าส่วนใหญ่ก็มีให้เลือกมากมาย เหมาะสำหรับเป็นของฝาก หรือแม้กระทั่งของตกแต่งบ้าน สินค้าแฮนด์เมด อีกทั้งเป็นศูนย์รวมอาหารมากมาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะ 5. เยาวราช เยาวราชเป็นแหล่งที่มีคนไทยเชื้อสายจีนมากที่สุด เป็นไชน่าทาวน์ของเมืองไทย เป็นย่านธุรกิจการค้า และเป็นแหล่งลิ้มรสอาหารชั้นเยี่ยม ในราคาที่สบายกระเป๋าชาวต่างชาติ ด้วยร้านอาหารและของกินเต็มถนนสองฝั่ง ทำให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการกิน ต่างต้องแวะเวียนมาหาของกินที่นี่ 5. ท่าแพ เชียงใหม่ ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวทางเหนือที่ชาวต่างชาติชอบไป ก็ต้องยกให้จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ทั้งทางด้านแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทางธรรมชาติ มีอารยธรรมและวัฒนธรรมที่น่าสนใจ อีกหนึ่งที่จุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องแวะไปเช็คอินและถ่ายรูปกันก็คือ ประตูท่าแพ สถาปัตยกรรมที่มีมาอย่างยาวนาน นอกจากความเป็นเอกลักษณ์ของประตูท่าแพแล้ว สิ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมทำเวลาไปก็คือ การถ่ายรูปท่ามกลางฝูงนกพิราบ 7. ปาย ปายเป็นอำเภอขนาดใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นที่รู้จักกันดีในด้านความงามของธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจจากชาวไทยและชาวต่างชาติ นอกจากจะได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติแล้ว ยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ หลากหลายมากมาย ได้แก่ คนไทยยวน ชาวไทยใหญ่ ชาวปกาเกอะญอหรือกะเหรี่ยง และชาวไทยภูเขาต่างๆ 8. ภูเก็ต ภูเก็ตเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ทั้งตัวเมืองและทะเล เป็นสถานที่พักผ่อนที่เหมาะสำหรับผีรักแสงแดดและทะเล เนื่องจากภูเก็ตเต็มไปด้วยหาดทรายขาวและรีสอร์ทริมทะเล อีกทั้งยังมีหมู่เกาะน้อยใหญ่ เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากมาสัมผัส นอกจากนี้ยังมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีให้แก่นักท่องเที่ยวที่ชอบท่องราตรี 9. พัทยา เมื่อนึกถึงที่เที่ยวใกล้เมืองกรุงแล้ว คงหนีไม่พ้นที่นี่เลย นั่นก็คือ พัทยา ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแค่ในประเทศไทย แต่ยังดังไกลถึงต่างแดน พัทยาเป็นแหล่งรวมสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายรูปแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเที่ยวแบบครอบครัว หรือชาวแก๊งเพื่อนได้สนุกสนานสุดมัน 10. เกาะพะงัน ฟูลมูนปาร์ตี้กับความมันริมชายหาดที่สายฝอจะได้ใกล้ชิดกับชาวต่างชาติแบบแทบจะกอดคอกันเดินได้เลย เพราะเวลาชาวต่างชาติเขาปาร์ตี้กัน เขาจะมีความ enjoy กับคนทุกคน เป็นเกาะที่รวมวัยรุ่นวัยใสจากทั่วทุกมุมโลก เราจะเห็นหนุ่มสาวผมทองหน้าตากุ้มกิ่ม หนุ่มแขกหุ่นแซ่บ หนุ่มเอเชียลูกครึ่ง เดินกันแบบให้เราไม่สามารถละสายตาได้เลยทีเดียว